อากาศทั้งหนาวและเย็นนะคะ ตอนนี้ค่ะ บรรยากาศนะคะ มาชมค่ะ โรงแรมไอสบาโฮเทลไปด้วยกันนะคะ ทั้งหนาวและเย็นจ้า อุณหภูมิไม่มากไม่น้อยนะคะ ติดลบค่ะ เจ็ดองศานะคะ มาเลยค่ะ มาชมข้างในค่ะ บรรยากาศผู้คนก็เยอะแยะค่ะ น้องนางก็เพลินกับการชมอยู่นะคะ เข้ามาข้างในค่ะ ก็จะมีแก้วเครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำแข็งนะ ตรงนี้แก้วจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ ข้างในมีแต่น้ำแข็งทั้งนั้นแหละจ้า บรรยากาศค่ะ ผู้คนก็มาชมเยอะแยะเลยนะคะ น้องนางก็เช่นกันค่ะ คนชอบกล้องนะคะ มาค่ะ มาถ่ายรูปสวยๆงามๆไปด้วยกันนะคะ มาค่ะ มานะคะ เชิญจ้า ทุกอย่างก็เป็นน้ำแข็งหมดนะคะ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะ อากาศอยู่ข้างในค่ะ ไม่มากไม่น้อยนะคะ ติดลบค่ะ เจ็ดองศานะคะ บรรยากาศค่ะ อากาศทั้งหนาวและเย็นเลยล่ะค่ะ คนชอบกล้องนะคะ ไปทางไหนก็ถ่ายแต่รูปนะคะ ความหนาวกับความเย็น ต้องปกคลุมศีรษะไว้ก่อนค่ะ ไม่ได้ค่ะ อากาศทั้งหนาวและเย็นนะคะ ถุงมือก็มีค่ะ แต่เวลาถ่ายรูปนะคะ มือไม่ถนัดค่ะ บรรยากาศนะคะ สุดยอดแห่งความหนาวกับความเย็นเลยล่ะค่ะ มาชมความหนาวกับความเย็นไปด้วยกันค่ะ โรงแรมน้ำแข็งค่ะ นี่แหละคือบรรยากาศของโรงแรมน้ำแข็งของแท้ค่ะ อากาศทั้งหนาวและเย็นผู้คนก็พากันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มาชมค่ะ โรงแรมน้ำแข็งค่ะ น้องนางก็ยิ่งเป็นคนชอบกล้องด้วยนะคะ ชอบถ่ายรูปค่ะ บรรยากาศผู้คนนะคะ ตอนนี้รอคิวค่ะ เพื่อเอาตั๋วมาแลกนะคะ เครื่องดื่มค่ะ ค่าตั๋วเข้ามาชมขั้นต่ำ สองร้อยหกสิบห้า โครนนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม่มากไม่น้อยค่ะ ใครอยากชมโรงแรมน้ำแข็งก็เข้ามาได้นะคะ มาเลยค่ะ อยู่ใจกลางกรุงสตอกโฮล์มของประเทศสวีเดนจ้า นี่ค่ะ น้องนางเป็นคนชอบกล้องค่ะ ชอบถ่ายรูปนะคะ ไปทางไหนก็ถ่ายแต่รูปค่ะ ดูสิคะผู้คนเยอะแยะมากเลยนะคะ มาค่ะ มาเที่ยวโรงแรมน้ำแข็งใจกลางกรุงสตอกโฮล์มประเทศสวีเดนนะคะ อยู่ติดกับ สถานีรถไฟค่ะออลันดานี่แหละค่ะ ไปตรงที่สถานีรถไฟที่จะไปที่ออลันดานะคะ มาเลยค่ะ ใจกลางกรุงสตอกโฮล์มประเทศสวีเดนนี่แหละค่ะ มาชมด้วยกันมาเที่ยวไปด้วยกันมาสนุกไปด้วยกันกับความเย็นค่ะ เรื่องจริงค่ะ โรงแรมน้ำแข็งของแท้แน่นอนค่ะ สัมผัสนี่ค่ะคือสัมผัส มีแต่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งทั้งนั้นเลยค่ะ มาสัมผัสความหนาวกับความเย็นไปด้วยกันสิคะ น้ำแข็งน้ำแข็งดูผู้คนนะคะ ดูผู้คนเยอะแยะค่ะ ต่างพากัน ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปนะคะ ดูผู้คนค่ะ เยอะแยะนะคะ ถ่ายรูปค่ะ พากันถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศค่ะ ความสวยงามอีกแบบนะคะ ดูผู้คนนะคะ เยอะแยะมากเลยค่ะ สนุกสนานถ่ายรูปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ ใครที่มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ น้องนางมาคนเดียวก็ถ่ายรูปอยู่คนเดียวค่ะ อ่า พาชมนะคะ ดูม้านั่งค่ะ เป็นน้ำแข็งนะคะ ทำด้วย ก้อนน้ำแข็งรองข้างล่างนะคะ ข้างบนก็เอาไม้มาวางค่ะ ดูความสวยงามนะคะ ความสวยงามอีกแบบค่ะ บรรยากาศค่ะ ผู้คนก็จะมานั่งนะคะ ดูความสวยงามนะคะ บรรยากาศค่ะ นี่แหละค่ะ โรงแรมน้ำแข็งของแท้แน่นอนทุกอย่างนะคะ น้ำแข็งหมดค่ะ แม้แต่พื้นนี่ค่ะ ดูค่ะ ทั้งหนาวและเย็นค่ะ ความหนาวกับความเย็นนะคะ นกก็เป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกอย่างประดิษฐ์ประดายขึ้นมาเป็นน้ำแข็งทั้งนั้นเลยค่ะ โรงแรมน้ำแข็งค่ะ ดูน้ำแข็งนะคะ แกะสลักน้ำแข็งเป็นการเต้นเต้นระบำค่ะ ดูนะคะ ความสวยงามค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ ดูนะคะ เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ก็เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ก็เป็นน้ำแข็งค่ะ ทุกอย่างนะคะ เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่คือการแกะค่ะ แกะสลักเป็นน้ำแข็งค่ะ งานฝีมือนะคะ ชมความสวยงามค่ะ บรรยากาศค่ะ เป็นน้ำแข็งทั้งนั้นละค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศค่ะ ข้างในก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ ชมความสวยงามค่ะ มีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยค่ะ ความสวยงามอีกแบบค่ะ พาชมนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นผสมเครื่องดื่มนะคะ อ่า ค่ะ
This is Vibrant Sheep. In San Francisco, right?
บรรยากาศค่ะ
Here you go. I think it's needs to be just bring uh, to me and I'll fix it.
ชมค่ะ ชมความสวยงามนะคะ ของโรงแรมน้ำแข็งค่ะ ดูนะคะ ก้อนน้ำแข็งค่ะ เป็นนางเงือกนะคะ ประดิษฐ์ประดายเป็นนางเงือกค่ะ ใสจริงเลยนะคะ เป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ สามารถสัมผัสได้ก็คือน้ำแข็งทั้งนั้นแหละค่ะ มีแต่น้ำแข็งทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ความหนาวกับความเย็นค่ะ สัมผัสได้เลยนะคะ มาชมความสวยงามเลยค่ะ ผู้คนเข้ามาชมก็มาชมความสวยงามเนี่ยค่ะ ดูนะคะ ฝีมือการแกะสลักเป็นน้ำแข็งค่ะ เป็นความสวยงามอีกแบบนะคะ ชมความสวยงามค่ะ ของโรงแรมน้ำแข็งค่ะ ไอซ์โฮเทลนะคะ ผู้คนก็พากันกำลังเดินเข้ามาอีกนะคะ บรรยากาศค่ะ คนที่มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะจับกลุ่มรวมกันนะคะ น้องนางมาคนเดียวค่ะ เวลาถ่ายรูปก็ต้องอาศัยให้คนช่วยถ่ายรูปให้นะคะ บรรยากาศค่ะ ความสวยงามอีกแบบนะคะ ของโรงแรมน้ำแข็งอยู่บนขั้วโลกเหนือของประเทศสวีเดนจ้า บรรยากาศนะคะ ผู้คนก็พากันมานะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยจ้า ดูความสวยงามอีกแบบนะคะ ของการถ่ายรูปค่ะ เป็นมุมสวยๆงามๆจ้า ชมความสวยงามจ้า ผู้คนนะคะ มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนจ้า